ทีนี้มาดู realistic หน่อยนะคะโลกความเป็นจริงณปัจจุบันนี้ที่เราอยู่กันเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะภาพของเศรษฐกิจไทยหลังเปิดประเทศนะคะเรื่องนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยไปสอบถามคนกรุงเทพมหานครมานะคะว่าเอ๊ะมีแผนที่จะท่องเที่ยวหรือเปล่าไปเที่ยวที่ไหนบ้างใช้เงินมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญเที่ยวกี่ทริปนะคะผลสำรวจน่าสนใจทีเดียวค่ะพบว่าคนกรุงเทพถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะมีแผนที่จะท่องเที่ยวในช่วงสองเดือนสุดท้ายไม่แน่ใจคุณผู้ชมเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะก็เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือที่ยังไม่มีแผนในการท่องเที่ยวลองแบ่งปันกันมาสักหน่อยนะคะโดยเรื่องนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะบอกว่าประเด็นที่น่าสนใจแตกได้หลายประเด็นทีเดียวค่ะประเด็นแรกเลยนะคะกลุ่มตัวอย่างคนกรุงเทพอยากจะท่องเที่ยวในประเทศมากถึง เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากผลสำรวจในเดือนกันยายนนะคะก็พบว่าสถานการณ์ดีขึ้นกลุ่มตัวอย่างก็เชื่อมั่นมากขึ้นแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวในช่วงที่เหลือของปีซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่นพอดีด้วยนะคะส่วนประเด็นที่สองคือจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวของกลุ่มตัวอย่างที่อยากเดินทางนะคะหลักๆแล้วยังอยากท่องเที่ยวแบบธรรมชาติภูเขายอดดอยนะคะอย่างเช่นเชียงใหม่กาญจนบุรีเพชรบูรณ์แล้วก็เขาใหญ่นะคะแต่ว่าก็มีกลุ่มตัวอย่างหนึ่งที่เลือกเดินทางส่วนของซีแซนซันด้วยเหมือนกันนะคะก็คือที่พัทยาหัวหินแล้วก็ระยองนอกจากนี้ยังเลือกเดินทางในการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์มากขึ้นด้วยนะคะอย่างเช่นสมุทรสงครามอยุธยาแล้วก็อุทัยธานีเป็นต้นค่ะส่วนประเด็นที่สามนะคะเวลาในการตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวเป็นอย่างไรก่อนหน้านี้ควรจะเที่ยวแต่ละทีเป็นไหมคะว่าคิดแล้วคิดอีกนะคะทั้งวางแผนนะคะจัดการเรื่องงานนะคะแล้วก็วางแผนเรื่องของตั๋วเดินทางซึ่งแต่ก่อนใช้เวลาสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะกลุ่มตัวอย่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าจองโรงแรมล่วงหน้าหรอแค่ สองถึงห้า วันก่อนไปเท่านั้นแหละนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์เปลี่ยนรวดเร็วนะคะวางแผนนานไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าไปได้ก็ต้องไปเลยนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะคาดการณ์ไม่ได้แล้วก็ก่อนหน้านี้มีการหาข้อมูลท่องเที่ยวตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะคืออยากเที่ยวอยู่แล้วว่างั้นเถอะพอโควิดดีขึ้นนะคะก็ตัดสินใจจองห้องพักได้เลยด้วยส่วนประเด็นที่สี่ค่ะส่วนใหญ่นะคะคนกรุงเทพประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะเดินทางโดยรถส่วนตัวแต่ก็มีบางส่วนนะคะหนึ่งในสี่หรือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดินทางด้วยการขับรถเอ่อขออภัยโดยทานด้วยการขึ้นเครื่องบินนะคะแต่ก็มีบางส่วนค่ะเช่ารถที่มีคนขับหรือว่าเดินทางโดยรถขนส่งสาธารณะอย่างเช่นรถไฟเป็นต้นส่วนประเด็นที่ห้านะคะก็คือเรื่องของกลุ่มตัวอย่างให้ความสำคัญกับเรื่องราคาห้องพักค่ะถามว่าราคาห้องพักแบบไหนดึงดูดใจที่สุดนะคะคำตอบคือ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทต่อคืนนะคะรองลงมา สองพัน ถึง ส องพันห้าร้อย บาทต่อคืนนะคะ แต่ว่าก็ต้องมีมาตรการดูแลรักษาความสะอาดและปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะ ส่วนประเด็นที่หกค่ะ ค่าใช้จ่ายของกลุ่มตัวอย่างนี้เป็นอย่างไรอ่ะส่วนใหญ่บอกว่าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อคนต่อทริปนะคะ แต่ว่าลดค่าใช้จ่ายลงบางส่วน เช่นการซื้อของฝากนะคะ หรือว่าซื้อของที่อาจจะขายเฉพาะถิ่น ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ เนื่องจากคนที่ตอบแบบสอบถามบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตอนนี้ซื้ออะไรก็ซื้อผ่านออนไลน์ได้แล้วนะคะ คุณอยากจะกินหม้อแกง อยากจะกินปลาหมึกนะคะ กุ้งหอยปูปลา มีหมดนะคะ ซื้อผ่าน เอ่อ อีคอมเมิร์ซ ได้นะคะ ดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อถึงแหล่งนะคะ แล้วก็ยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้บางส่วนด้วยนะคะ ส่วนปัจจัยสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของราคาน้ำมัน อ่ะ ว่าราคาน้ำมันปรับขึ้น มีผลต่อการเดินทางหรือเปล่านะคะ คำตอบคือไม่มีเท่าไหร่นะคะ มีน้อยมากเลย เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ยังมองว่านี่ไม่ใช่ปัญหาที่กระทบนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีกำลังซื้อสูงค่ะ แล้วก็มีแพลนนะคะว่าจะเที่ยวนะคะในช่วงที่เหลือของปีนี้ หนึ่งจุดสาม ทริป ก็คือบางส่วน หนึ่ง ทริป บางส่วนก็บอกว่า สอง ทริปนะคะ ซึ่งก็ถือว่าได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นของภาครัฐด้วยส่วนหนึ่งนะคะ คำถามคือแล้วปีหน้าเป็นอย่างไรนะคะ ปีหน้าศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้ามาดูปีนี้ก่อนนะคะ ว่าตัวเลขน่าจะเป็นแค่ไหนนะคะ คาดการณ์ว่าการเดินทางท่องเที่ยวของคนไทยเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านคนครั้งหดตัวลงนะคะจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ในช่วง สอง เดือนนะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็แม้จะหดตัวลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ดีขึ้นจากค่าเฉลี่ยต่อเดือนที่ สามล้านแปดแสนคนครั้งในช่วงเดือนมกราคมถึงตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนทั้งปีค่ะ ก็คาดว่าการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศของคนไทยจะมี หกสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านคนครั้งนะคะ หดตัวประมาณสัก ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นหดตัวต่อเนื่องปีที่สองแล้วด้วยส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศของคนไทยนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท หดตัวไปกว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วค่ะ ขณะที่การฟื้นตัวของตลาดท่องเที่ยวในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์วิจัยกสิกรไทยแบ่งเป็น สอง กรณีนะคะ กรณีแรกเลยเงื่อนไขคือโควิด สิบเก้า ดีขึ้นนะคะ ไม่เกิดการระบาดระลอกใหม่ ราคาพลังงานไม่ได้สูงจนกระทบค่าโดยสารอย่างเครื่องบินนะคะ ก็คาดการณ์ว่าปีหน้าการท่องเที่ยวของประเทศไทยน่าจะมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านคนครั้งทีเดียว เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีนี้หรือว่า หนึ่งจุดสาม เท่านะคะ แต่การฟื้นตัวครั้งนี้ตัวเลขของการเที่ยวในประเทศยังต่ำกว่าปีก่อนโควิดคือปี หกสอง นะคะ ที่ตอนนั้นมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ด ล้านคนครั้งนะคะ ขณะที่การใช้จ่ายก็น่าจะอยู่ที่ หกแส นเก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นคือกรณีแรกคือสถานการณ์ดีขึ้นคลี่คลาย แต่ถ้ากรณีที่สองนะคะ ก็คือมีความเสี่ยงของการระบาดนะคะ จากการพบผู้ติดเชื้อจนส่งผลต่อการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว การเดินทางท่องเที่ยวของคนไทยก็อาจจะมีแค่ หนึ่งร้อยเก้า ล้านคนครั้งในปีหน้าเพิ่มขึ้นแค่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนการใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวก็น่าจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเพิ่มขึ้นแค่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการควบคุมโควิด สิบเก้า เรื่องของวัคซีนนะคะที่มีประสิทธิภาพกระจายทั่วถึง แล้วก็การดูแลตัวเราเองนะคะ รวมถึงบรรดาโรงแรมร้านอาหารนะคะที่ต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้น มิเช่นนั้นเองก็อาจจะกระทบภาคการท่องเที่ยวที่แย่ต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ก็หวังว่าทุกอย่างน่าจะดีขึ้นจริงๆ ถ้าเราสังเกตนะคะ พอปลดล็อกปุ๊บเนี่ยนะคะ เราเห็นคนไทยเนี่ยพร้อมจะเดินทางทันทีนะคะ เหมือนแบบโอ้โห แบบเหมือนปลดแอกอะไรบางอย่างได้นะคะ เพราะว่าการเดินทางถ้าใครสังเกตเนี่ยนะคะ กลับมาเกือบปกติแล้วนะคะ ในช่วงเวลาแบบว่าออฟฟิศอาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นรถเนี่ยติดแล้วนะคะ แล้วก็การเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ค่อนข้างแน่นพอสมควรนะคะ เข้าใจได้นะคะ อารมณ์อึดอัดนะคะ เราต้องอยู่กับโควิดให้ได้ แต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างของเราด้วยนะคะ เราก็จะได้เป็นโอกาสนะคะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ได้แบบยั่งยืนจริงๆนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ